ครับสวัสดีครับพบผมช่างหมูแฮมวันนี้ เรามาดูเกี่ยวกับเรื่องเวลาวิ่ง แล้วมีเสียงหอนจากข้างหลังนะครับ ก็หลังจากที่เราได้ทดสอบและลอง test ดูแล้วตรวจพบก็คือลูกปืนล้อดัง เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูการเปลี่ยนลูกปืนล้อกันนะ ตัวนี้ฮะ นี่เป็นลูกปืนล้อของใหม่ ของแท้ วิธีการเปลี่ยนก็เราต้องถอดคอม้าตัวนี้ออกมาทั้งชุดเลยเพราะว่าเจ้าลูกปืนเขาอยู่ข้างในนี้ เราต้องไปอัดออกเอาออกมาทั้งดุม แล้วก็ไปอัดตัวลูกปืน อัดให้ตัวดุมมันหลุดออกอย่างนี้ไปแล้วก็ใส่ของใหม่อัดเข้าไปเหมือนเดิมฮะ มาดูวิธีการถอดกันได้เลยครับ ก็ เวลาเจ้าคอม้าเขาเสียบอยู่ในเนี้ย มันจะอยู่ในลักษณะเนี้ย เริ่มต้นการถอดก็คือเอาคาลิเปอร์ออกก่อนนะ คาลิเปอร์ก็จะมีน็อต2ตัวเนี้ยเบอร์18ล็อกอยู่ด้านนี้ เขาจะล็อกอยู่เราถอดคาลิเปอร์ออก ถอด multi-link ตัวนี้ออก ตัวบนตัวล่าง เป็นน็อตคู่เมียนะฮะ2ตัว2ชุด แล้วก็มีสายเซ็นเซอร์ ABS ตัวหนึ่ง ที่จะติดอยู่กับคอม้าเป็นน็อตเบอร์8นะฮะหรือเป็นหัวจีบ E ก็ได้นะ หลังจากนั้นมาเราก็มาตอก สลักตัวนี้ แล้วยิงน็อตออก แล้วก็ถอดจานออก แล้วก็จานออกมาเสร็จเราก็ค่อยมาถอดน็อตลูกหมากตัวล่างตัวสุดท้าย เพื่อยกคอม้าลงไปนู่นนะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราเอาคอม้าเนี่ย ไปถอดอัดลูกปืนออกเพื่อใส่ของใหม่เข้าไปแทน ก็เป็นขั้นตอนก็เสร็จแล้ว ขาเวลาประกอบเข้าก็ย้อน return กลับไปเหมือนเดิมที่ผมเคยบอก ก่อนหน้านี้ฮะ เดี๋ยวทำเสร็จแล้วเดี๋ยวผม test ให้ดูอีกทีนะครับ ครับแล้วเราก็ประกอบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็หลังจากที่อัดลูกปืนมา ยึดเข้าไป แล้วก็ยิงน็อตตัวใหญ่นี้ แล้วก็ทำการประกอบน็อต ตัวช่วงล่างและ multi-link ตัวปีกน็อตทั้งหมด แล้วก็ยึดคาลิเปอร์ฮะ ทำเหมือนกันทั้งสองด้านฮะ ทั้งสองฝั่งเลยตอนนี้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวใส่ล้อแล้วไปวิ่งฟังเสียงอีกทีนึงแล้วก็ทำการส่งลูกค้าครับถึงจะจบขั้นตอน ตัวลูกปืนนี่นะนี่ให้ดูลูกปืนของเก่า ที่มันหอนเพราะว่ามันแห้งเนี่ยเห็นไหมฮะ ใช่อยู่ว่ามันยังใสปิ๊งไม่มีรอยแตกอะไรแต่ว่ามันดังจากลูกปืนนี่แหละครับ นี่ครับเห็นไหมครับ ดังคือเวลาเราจับมันต้องสัมผัสถึงจะรู้ฮะ โอเคครับก็คราวนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกด Subscribe กด ไลค์ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมครับ